เรื่องการเล่นสยองของสามเณรพากันเที่ยวงัดโลงศพมาดูกลางดึก เรื่องเล่าผีนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณชุง สมัยที่เคยไปบวชเรียนเป็นสามเณรในช่วงปิดเทอมที่วัดใกล้บ้าน เนื่องจากอยู่ในวัยกำลังสน ประกอบกับที่วัดแห่งนั้นก็มีสามเณรอีกหลายรูป ตกเย็นฟ้าเริ่มมืดก็จะพากันไปวิ่งเล่นตามประสา แต่เนื่องจากในวัดคงไม่มีอะไรที่จะสามารถกระตุ้นความสนใจ ความตื่นเต้นของเหล่าสามเณรในวัยนี้ได้นานนัก กระทั่งวันหนึ่งก็นึกพิเรนไปวิ่งเล่นกันในโกดังเก็บศพ หนักเข้าก็พากันงัดโลงเพื่อดูข้างใน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสยอง เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดกรุงเทพเมื่อ แปด ปีที่ผ่านมา หลังจากที่คุณชุงเรียนจบป หก คุณพ่อได้ให้คุณชุงไปบวชเป็นสามเณรที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ซึ่งวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้บ้าน คุณชุงบวชอยู่ที่นี่ประมาณ ห้า ปีจึงได้สึกออกมา ช่วงนั้นที่วัดกำลังเตรียมจัดงานเทศกาลใหญ่ คุณชุงก็ได้ไปช่วยเณรเตรียมงานต่างๆภายในวัด โดยหลวงพ่อให้เอาผ้าสีไปขึงไว้แถวๆเมรุเผาศพ หลังจากขึงผ้าเสร็จเรียบร้อย เวลาประมาณห้าโมงครึ่งก็ได้พากันเดินไปเล่นแถวแถวโกดังเก็บศพ แถวแถวบริเวณโกดังเก็บศพจะเป็นที่เล่นประจำของคุณชุงและเพื่อนๆสามเณร ช่วงหลังๆมีการปลูกสร้างคอนโดขึ้นที่ข้างๆวัด ทางวัดจึงทยอยเอาศพออกจากโกดัง จนเหลืออยู่ศพหนึ่ง ซึ่งคุณชุงก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ถูกย้ายออกไปที่อื่น ตอนนั้นคุณชุงและสามเณรอีกสองรูปเกิดคิดพิเรนกันขึ้น พยายามจะงัดโลงออกมาดู เพราะอยากรู้ว่าจะมีศพอยู่ข้างในหรือเปล่า จึงได้ไปดึงราวตากผ้าที่หลังกุฏิเพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการงัด พอเปิดประตูช่องเก็บศพ คุณชุงก็ใช้ราวตากผ้าที่เป็นท่อนเหล็กงัดฝาโลงขึ้น งัดไปงัดมาฝาโลงเกิดแตกจนมันเปิดอ้าออก แต่ก็เปิดได้แค่ประมาณคืบเดียวเพราะจะติดเพดานช่องเก็บศพ คุณชุงมองเข้าไปในโลงแต่ก็ไม่พบอะไร เห็นเพียงแค่ความมืด ประกอบกับช่วงนั้นพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินเต็มที เพื่อนเณรเลื่อนไฟแช็กให้แล้วบอกให้คุณชุงใช้จุดส่องดู คุณชุงก็รับไฟแช็กมา แล้วยื่นมือเข้าไปในโลงศพแล้วจุดไฟแช็ก ภาพที่เห็นทำให้คุณชุงร้องอุทานพร้อมกับชักมือกลับออกมาทันที สิ่งที่เห็นคือซากศพแห้งๆที่นอนพนมมืออยู่ในโลง ด้วยความตกใจ คุณชุงรีบวิ่งกลับไปที่ศาลาการประเรียน โดยมีเพื่อนเณรทั้งสองรูปวิ่งตามหลังมาติดๆ เวลาย่างเข้าหนึ่งทุ่ม คุณชุงเดินกลับไปนอนที่บ้าน ซึ่งวันนั้นคุณพ่อได้ไปช่วยงานที่วัดจนดึก ที่บ้านจะเหลือเพียงแค่น้าฉายคนเดียว คุณชุงเข้านอนประมาณสี่ทุ่ม แต่มารู้สึกตัวตื่นขึ้นกลางดึก ไม่แน่ใจว่าเป็นเวลากี่โมง ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บ อยู่แถวแถวปลายเตียง คุณชุงพยายามจะลืมตาขึ้นมามอง แต่ก็ต้องตกใจ เพราะว่าลืมตาไม่ได้ เหมือนกับว่ามีอะไรหนักๆกดทับที่เปลือกตาไว้ เสียงปริศนามันเริ่มขยับมาดังอยู่ตรงข้างๆเตียง จนคุณชุนต้องใช้นิ้วมือแยกเปลือกตาออกเพื่อจะดูว่ามันคืออะไรกันแน่ ภาพที่คุณชุงเห็นก็คือซากศพแห้งๆกำลังเดินไปมาอยู่ภายในห้อง ลักษณะพนมมือมัดตราสัง โน้มลำตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ค่อยๆก้าวเดินเหมือนกับคนที่กำลังอิดโรย คุณชุนตกใจสุดขีด ตาเบิกโพลง ตัวแข็งทื่อร้องตะโกนลั่นเหมือนคนสติแตก แต่เสียงกลับอยู่แค่ในลำคอ สิ่งนั้นเดินวนไปมารอบๆห้องอย่างช้าๆ โดยไม่ได้มีที่ท่าสนใจคุณชุงเลย คุณชุนนอนมองอยู่นานพอ จนสามารถเห็นทุกส่วนของศพได้ชัดเจน ลูกตาลึกโบ จมูกเห็นเป็นเพียงแค่สันบางๆ ไม่มีริมฝีปาก จึงทำให้เห็นฟันสีเหลืองที่เรียงซี่กันอย่างสวยงาม ช่วงลำตัวเห็นเป็นซากหนังแห้งสีเทาหุ้มโครงกระดูกกระรอง เดินโซซัดโซเซ เหมือนกับว่าพร้อมที่จะล้มกองลงกับพื้นได้ทุกเมื่อ คุณชุนทนมองภาพอันน่าขนลุกต่อไปไม่ไหว รวบรวมแรงเฮือกใหญ่ ตะโกนเรียกน้าชายลั่นห้อง จนเสียงสามารถหลุดออกมาจากลำคอได้ ไม่กี่อึดใจต่อมาน้าชายก็วิ่งเข้ามาในห้อง พร้อมกับที่ร่างอันน่าขนลุกนั้นค่อยๆหายไป คุณชุงลุกพรวดขึ้นจากเตียง บอกกับน้าชายว่าโดนผีหลอก และขอให้น้าชายอยู่เป็นเพื่อนจนถึงเช้า วันต่อมาคุณชุงรู้สึกเหมือนจะเป็นไข้ จึงรีบไปปรึกษาหลวงพ่อที่วัด และไปเจอเข้ากับเพื่อนเณรก่อน เพื่อนเณรก็บอกว่าเจอเหมือนกัน ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มกว่า ตอนที่กำลังเดินไปอาบน้ำที่ห้องน้ำหลังวัด เห็นศพแห้งๆที่อยู่ในโกงดังยืนขย่มบนต้นโพข้างๆห้องน้ำ แล้วค่อยๆไต่ลงมาจากต้นโพ เพื่อนเณรจึงรีบวิ่งกลับเข้ากุฏิ ส่วนเพื่อนเณรอีกคนนอนจับไข้อยู่ในกุฏิ คุณชุงก็ได้ไปหา เพื่อนเณรจึงเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนตอนที่กำลังจะนอน ได้ยินเสียงคนเคาะที่หน้าต่างกุฏิจึงลุกขึ้นไปเปิดดู ปรากฏว่าเห็นศพแห้งๆ ยืนอยู่อีกฝั่งของหน้าต่าง แต่หัวเป็นสุนัขดำมีน้ำลายเหนียวๆยืดออกมาจากปาก เมื่อหลวงพ่อทราบเรื่องจึงได้ให้จัดเครื่องเซ่นคาวหวาน ไปขอขมาที่หน้าโกดังเก็บศพ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด